เปิดบันทึกโดนใจสายมูเตลู รวม 6 ประตูมหาเทพอัดเอเวอร์ตัน ไม่รู้เอาจริงหรือเอาฮานะ Football without Origi is nothing สาธุ 27 จ้า ติดตามมาได้ที่นี่ครับผม <laughs> BeeLamsingTV นำเสนอโดย Suzuki XL7 คิดได้เกินคาดไปได้เกินใคร ขนมปังฟาร์มเฮาส์ ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น www.beelamsingtv.com ดูวันนี้ พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีก
The story another
นำทุกท่านนะครับมาร่วมบันทึก
Get out really quickly.
6 ประตูใน Merseyside Derby Match ครับของดิว็อกโอริกี้นี่คือประตูแรกที่เขาทำได้ครับในการลงเล่นนัดแรกด้วยของศึก Merseyside Derby ด้วยลูกควิดลูกนี้ครับเสียบตะข่ายตอนหน้าอัสตันสเปียนคอป 20 เมษายน 2016 ครับดิว็อกโอริกี้
Origi converts the chance.
มาเข้ามาดีใจกันใหญ่ครับในเคียงเอ็มพายก็มาครับอดัมล้านลัดหน้า ฟิลิปเป้คูตินโญ่นักบอลที่ปวดหลังมากที่สุดก็เฮครับตอนนั้นยังอยู่ด้วยกันฟิมิโน่นะครับเข้ามารองบอลลูกนี้แล้วก็คืนกลับมาให้กับเจมส์ไซเลนแคลปครับ เจมส์มิลเนอร์ โยกไปโยกมาอยู่นอกจอเนี่ยนะครับแล้วก็เปิดไปให้กับโอริกี้ควิดลูกนี้เสียบตะข่าย
Out at the back post.
เด็ดขาดเหลือเกินครับสำหรับดิว็อกโอริกี้ลูกนี้ขึ้นเป็นแท่งเลยครับ
Header, though, it's up really early this John
จังหวะนี้ เม็ดแรกในสีเสื้อของหงแดง ในศึกเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้
The end of the first half of his first Merseyside derby.
มังเข้าให้ครับเสียบตะข่ายเข้าไปเลยครับ
On the shape of the half,
ดิวอกโอริกี
Absolutely.
ดิวอกโอริกี ประตูต่อมานะครับเกิดขึ้นเมื่อซาดิโอมาเน่เจ็บครับต้องส่งดิวอกโอริกี้ลงไปเป็นตัวสำรอง วันที่ 1 เมษายน 2017 ช่วงเวลานั้นลิเวอร์พูลอัดอยู่กับเอเวอร์ตันครับเปิดมาก็ติดบล็อก โอริกี้ต้องช่วยกันลงไปแล้วครับในเวลานั้นแล้วก็ทำประตูได้ด้วยการสังหารลูกนี้ครับ ยิงเต็มตีนเตี่ยเลยครับสำหรับดิวอกโอริกี้ครอบสะใจสุดๆโอ้โห มันทำอะไรลงไปเนี่ย เด็ดขาดจริงๆแล้วหลังจากนั้นครับในวันที่ 2 ธันวาคมครับ 2018 เมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์ที่แอนฟิลด์ จังหวะนาทีบาปเลยครับทดเจ็บลูกนี้กระเด้งมาแล้วเข้าหัวของดิวอกโอริกี้ครับควิดลูกนี้เข้าไปฟานไดยิงเนี่ยเซ็งแทบจะกลับเนเธอร์แลนด์ไปแล้วครับไปควักกะปิออกมาทำไมครับ พิกฟอร์ดเสร็จเลยครับโดนโอริกี้ควิดและครอปสะใจสุดๆลิเวอร์พูลชนะในเกมนั้นในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับ1-0นี่ครับมังมังมังเข้าไปครับ หล่อไปเลยครับเทพกี้ แกก็คงงงครับทำอะไรลงไป แมตช์ต่อมานะครับโอริกี้เบิ้ลเลยเกิดขึ้นที่แอนฟิลด์อีกครั้งหนึ่งครับเมื่อวันที่ 4 ธันวาคม 2019 ซาดิโอมาเน่จ่ายเฉียบขาดเลยครับแล้วก็เข้าทางของโอริกี้ ดูมาเน่ให้จังหวะนี้ครับ เด็ดขาดลีลาไปเลยครับยิ่งกว่าออกมาเต้นกับติ๊กชิโร่ครับ แทงลูกนี้มาแล้วก็แตะนิดนึงหลุดเลยครับสำหรับโอริกี้ เท่านั้นจะไม่พอดูเดียลอฟเลนครับทิ้งยาวขึ้นมานานๆจะแม่นทีแล้วดูโอริกี้เกี่ยวลูกนี้แล้วกระดกลูกนี้เสียบตะข่ายมา เกี่ยวลูกนี้ครับรถเดี่ยวเกี่ยวทรนงเลยครับ นี่ครับ วับแล้วแปเข้าไปเลยครับเหลือเชื่อครับ first touch ลูกนี้ เหลือเชื่อจริงๆจะเป็นลม โอ้โหให้ทำอีกแกคงทำไม่ได้ครับ <laughs> จังหวะนี้ของโอริกี้เบิ้ลเลยครับเกมนั้นลิเวอร์พูลชนะ 5-2 และเกมล่าสุดครับที่สนามแอนฟิลด์เมื่อวันที่ 24 เมษายนที่ผ่านมาครับวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โอริกี้ทำประตูที่ 6 ในเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้ด้วยลูกเปิดของเฮนโดครับไปให้ดีอาร์สะบัดมาเข้าหัวของเขาครับควิดเข้าไป 3 ตัวสำรองแผงฤทธิ์ครับ แล้วโอริกี้เป็นนักบอลในยุคปัจจุบันของลิเวอร์พูลที่ทำประตูในศึกเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์ได้มากที่สุดครับ 6 ลูกด้วยกัน นำมาบันทึกเอาไว้ให้ดูกันแก้เซ็งครับในยามบ่ายกับ BeeLamsingTV ดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้นะตัวเอง <laughs> จุกรู ไอ้กี้ ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ID